ชื่อพัทยา มาจากไหน หมู่บ้านประมงเล็กๆมาเป็นเมืองท่องเที่ยวได้อย่างไร คนไกลวงนอกนะครับได้เล่าไว้ในศิลปะวัฒนธรรมว่า เมืองพัทยาเดิมเนี่ยเป็นหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆนะครับ เงียบสงบธรรมชาติงดงาม แต่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักทั่วไปตั้งอยู่ที่ตำบลนาเกลืออำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับห่างจากกรุงเทพ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรเศษนะครับมีอ่าวและชายหาดที่สวยงาม และสามารถลงเล่นน้ำได้ความยาวประมาณสามกิโลเมตรนะครับ ส่วนชื่อเมืองที่เรียกว่าพัทยานั้นสันนิษฐานเป็นสองแนวทางด้วยกันนะครับคือหนึ่ง มาจากคำว่า ทัพพยานะครับ เนื่องจากสมัยกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ นะครับ พระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งในขณะนั้นเป็นเจ้าพระยากำแพงเพชร นำทัพเดินทางไปจังหวัดจันทบุรีนะครับเพื่อรวบรวมไพร่พล เพื่อกอบกู้บ้านเมือง เดินทางผ่านชลบุรี และได้มาตั้งค่ายพักค้างที่พัทยาหนึ่งคืน ดังปรากฏในพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทรมาสจืมดังนี้นะครับ ครั้นวันรุ่งขึ้นณวันที่สาม สองค่ำ นายกล่ำ คุมไพร่ หนึ่งร้อยคน นำเสด็จไปถึงพัทยาหยุดประทับแรมที่นั่น รุ่งขึ้นมายกมานาจอมเทียน ประทับแรมที่นั่น คืนหนึ่งจึงยกมาแรมทับไก่เตี้ยนะครับ อีกหนึ่งมาจากคำว่าพัทยาซึ่งเป็นชื่อลมนะครับประจำฤดูของไทยชนิดหนึ่ง ที่พัดจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ในฤดู ต้นฝน หรือประมาณเดือนพฤษภาปลายเดือนตุลานะครับชื่อลมพัทยา เป็นชื่อที่เรียกกันมาแต่โบราณโบราณนะครับ เมื่อลมพัทยาพัดมาก็เป็นสัญญาณของฤดูฝนว่างั้นเถอะ ส่วนที่ชื่อเมืองเหลือเพียงพัทยาเช่นปัจจุบันอาจเป็นการกร่อนลงในการออกเสียง หรือการเขียนอันเนื่องมาจากวีรกรรมของพระเจ้าตากสินมหาราช หรือชื่อลมประจำฤดูทางใดทางหนึ่งก็เป็นได้นะครับ และพัทยาเปลี่ยนจากหมู่บ้านชาวประมงเล็ก มา จากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่รู้จักกันไปทั่วโลกเมื่อใดนะครับ จุดเริ่มต้นในฐานะเมืองท่องเที่ยวของพัทยาเนี่ยคาดว่าน่าจะเกิดในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ เมื่อไทยเข้าเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาร่วมป้องกันแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ หรือสปอ ซึ่งมีอเมริกาเป็นผู้นำ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยป้องกันภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ จากการคุกคามของลัทธิคอมมิวนิสต์ การเป็นสมาชิกสปอทำให้ไทยต้องเกี่ยวข้องกับสงครามเวียดนามนะครับ อยู่เป็นเวลานานทีเดียวระหว่างพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ที่สำคัญก็คือการก่อตั้งฐานทัพชั่วคราวในประเทศ ในประเทศไทยของอเมริกานะครับ เพื่อความสะดวกในการปฏิบัติการ สถานการณ์ดังกล่าวพัทยาจึงเป็นสถานที่พักผ่อนที่ดีที่สุด สำหรับกองทัพอเมริกันในขณะนั้นนะครับ ทหารสหรัฐอเมริกาจากสมรภูมิเวียดนามที่ปฏิบัติภารกิจครบกำหนดนะครับ ก็จะมีทหารผลัดใหม่ไปเปลี่ยนเวรให้ทหารชุดเดิมได้หยุดพักผ่อน โดยทหารแต่ละผลัดจะมีจำนวนประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย นายนะครับ ระยะเวลาการพักผ่อนของทหารแต่ละผลัดประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ และทหารอเมริกัน เริ่มมาพักผ่อนที่พัทยาครั้งแรก เมื่อเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง นะครับ ชาวพัทยาและประชาชนพื้นที่ใกล้เคียงบริเวณหาสินค้าและบริการต่างๆมาค้าขายกับทหารอเมริกา แต่ไม่นาน นักลงทุนต่างถิ่นก็เข้ามาลงทุนในพื้นที่ ทำให้เกิดการจ้างงานและกิจการใหม่ๆขึ้นนะครับ เช่น ร้านอาหาร บ้านพักตากอากาศ โรงแรม บังกะโล ร้านจำหน่ายของที่ระลึก สถานบันเทิงอื่นๆนะครับ แทนอาชีพประมง ดังเช่นตัวอย่างต่อไปนี้ในกิจการโรงแรมนะครับ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก นะครับ โรงเรียนโอเรียนเต็ลจากกรุงเทพได้ลงทุน ยี่สิบห้า ล้านบาท เพื่อก่อสร้างโรงแรมสาขาที่พัทยา ชื่อโรงแรมนิพาลอด เป็นโรงแรมแห่งแรกของพัทยามาตรฐานระดับนานาชาตินะครับ เป็นโรงแรมขนาดใหญ่มีจำนวนห้องพัก หนึ่งร้อยสิบสอง ห้อง เปิดให้บริการในเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ จากนั้นก็มีโรงแรมขนาดใหญ่อื่นๆทยอยเปิดตัวตามมาเช่นเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม โรงแรมไฮแอทพัทยาพาเลซนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ห้อง เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ โรงแรมโอเชียนวิว ขนาด หกสิบหก ห้องเป็นต้นนะครับ และแล้วเมื่อสงครามเวียดนามยุติลง กองทัพอเมริกายกกำลังพลกลับประเทศ แต่เมืองพัทยาก็ขึ้นแท่นเป็นเมืองท่องเที่ยวที่รู้จักกันไปทั่วโลก ไม่ว่า จะเป็นประชาชนในท้องถิ่น แรงงานที่เข้ามาประกอบอาชีพ และนักท่องเที่ยวจากนานาชาตินะครับ ที่เดินทางมาพักผ่อน ล้วนแต่เกินกำลังที่สุขาภิบาลนาเกลือจะจัดการได้ รัฐบาลจึงพิจารณาให้จัดระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่นเมืองพัทยาเสียใหม่ จากเดิมที่เป็นสุขาภิบาลนาเกลือ เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พื้นที่ครอบคลุมเขตตำบลนาเกลือและพัทยาใต้ มาเป็นรูปการบริหารพิเศษเรียกว่าเมืองพัทยานะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยา ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ขึ้นนะครับ โดยการนำเอารูปแบบการบริหารแบบ ผู้จัดการ เทศบาล หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า City Manager นั่นเอง